เราจะทำยังไงดีให้ลดต้นทุนให้มันราคาถูกดี
ครับ ครับ
ราคาจะได้แบบทุกคนใช้ได้กันทุกคน
ครับ
เราก็เลยไปดูเป็น cover ที่เป็นพลาสติกอะครับ
อืมนั่นคือคือตัวนี้ถูกไหมครับ
อ่า ตัวนี้ ตัวนี้เลยเป็นพลาสติก
ตัวตัวที่เป็นกรอบที่ใส่หลอดก็คือตัวเนี้ยเป็นพลาสติกโอเค
ใช่ พลาสติก
ข้อดีก็คือไฟไม่ดูด
อ่าหนึ่งละ
อลูมิเนียมนี่ไฟดูดแน่
<laughs> ก็มีสิทธิ์ครับผม แต่ว่ามีคำถามอีกว่าเฮ้ยพลาสติกแล้วจะไม่ละลายเหรอ
ๆครับ เออ
ไม่ร้อนเหรอ
เออใช่
ตัวนี้เป็นเคล็ดลับของเราคือว่าเราเราก็ต้องไปเน้นที่หลอดละ
ครับ
ไปเน้นที่หลอดที่
ไม่มีความร้อน
มีคุณภาพสูงสูง
ครับ
ให้ความร้อนต่ำเนี่ย
อืม
พอความร้อนต่ำปุ๊บ มันก็จะเกิดว่าโอเคพลาสติกตัวนี้เป็นพลาสติกกันความร้อนอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็ทำให้ยิ่งยิ่งไม่ร้อนเข้าไปใหญ่เลยแล้วก็หลอด
ครับ อันนี้ซูมเข้ามาใกล้ๆเลยนะครับ
เนี่ยฮะ
เราจะเห็นภาพชัดๆอยู่ว่าหลอดตัวเนี้ย ถ้าดูดูจากที่ภาพใกล้ๆเนี่ย มันจะสวยงามและกลมกลืน เวลาไปติดเข้ากับไอ้ดวงโคมเนี่ย ก็จะสวยงามดูดีเหมือนกันนะครับ คราวนี้โอเคว่าหลอดกับไอ้ตัววัสดุที่เราใช้ตรงเนี้ยมันกันความร้อนได้
กันความร้อนอยู่แล้วครับผม
ถ้าเฉลี่ยวันหนึ่งมีการเปิดหลอดไฟอย่างนี้นะ
ครับผม
ประมาณสักแปดชั่วโมง
ครับผม
ใช้ได้นานเท่าไหร่ครับ
โอ้โหแปดชั่วโมงนี่
เอาเราตีง่ายๆกันหนึ่งทุ่มเริ่มเปิดเปิดปุ๊บเจ็ดโมงเช้าพอสว่างปิดแล้ว
ก็ อ่าฮะ
ก็ก็แปดถึงสิบชั่วโมงสิบอ่ะตีสักสิบแล้วกัน
อืม ก็น่าจะอยู่มันมันขึ้นอยู่กับหลายหลายปัจจัยนะครับผมว่าแปดชั่วโมงเนี่ยอยู่ในอุณหภูมิห้องที่เท่าไหร่
ครับ
แต่ถ้าเฉลี่ยอย่างน้อยก็ประมาณสี่ปีห้าปีนี่ก็ยังยังใช้ได้สบายๆใช่
โอ้โหถ้าห้าปีใช้ลืมเลยนะห้าปีใช้ลืมเลยนะผมเจอบางยี่ห้อเป็นยี่ห้อชั้นนำเลยนะ ขึ้นต้นด้วยตัว พี เอช เนี่ย ผมใช้อยู่ประมาณสักสามเดือนนะมันขาดซะแล้ว
อ๋อครับผมอืม
ทำไมมันขาดไวอย่างเงี้ยครับเห็นเขาบอกว่าเป็นหลอด
ถ้าเป็นหลอดฟลูฟลูออเรสเซนต์ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นหลอดอย่างนี้แหละครับ เป็นหลอดอย่างนี้นี่แหละแต่
อืม
คุณภาพอาจจะไม่ถึงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
ก็แล้วแต่ครับผมแล้วแล้วแต่ processing แต่ว่าทางทางของเรานี่ซูเปอร์ไฟนี่เราเราค่อนข้างค่อนข้าง ultimate แหละเราทำมาโอ้เราจำหน่าย
ครับ ผ่าน คิวซีหลายรอบเลย
ใช่จำจำหน่ายไปบุยหลายหมื่นหลอดละตอนนี้
อ๋อทุกวันนี้เราขายในประเทศเป็นหลักหรือต่างประเทศนะครับ
เออ เราค่อย ตอนนี้เราเราขายภายในประเทศกับงานโครงการนะครับส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่จะเป็นงานโครงการกันในประเทศจะเป็นหลักอยู่
อ่าฮะ
แนวโน้มอนาคตผมว่าออกไปสู้กับต่างประเทศได้แน่ๆครับอย่างนี้นะครับ คราวนี้หลักไอ้ตัวนี้อีกอันนึงหลอดตัวนี้ข้างบนนี่คืออะไรครับเนี่ย
ก็ที่ตัวนี้เป็นเป็นเป็นเอ่อเป็นเป็นเหมือน cover เลนนะฮะเมื่อกี้ที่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 พูดให้ฟังว่าจะมีเลนแบบอ่ากันแสงแต่รุ่นนี้เราจะมีแต่เลนเลนที่เป็นขุ่นเฉยๆเพื่อว่าเราใช้ภายในบ้าน
ครับครับครับ ครับ ครับ ครับ
จะได้กันแสบตา
ครับ
อ่าใช้อยู่กันทุกวันอะไรแบบนี้
อ่าเดี๋ยวตะกี้ที่ผมผมถามเลยนะว่าแสบตาขึ้นมาตาเสือเลย
ใช่
อันนี้เหมาะกับคุณสุวิทย์ต้องไปติดที่บ้านนะ
นะ
ไฟมันจะได้ตาแบบสว่างแจ่ม
<laughs> แต่ตัวนี้ผมก็ที่บ้าน <coughs> ที่บ้านผมเองก็ก็ใช้ทั้งหลังนะตัวนี้
ๆ จริงๆ ตัวนี้หลอดกี่วัตต์นะครับ
อืม ห้าวัตต์ครับผม
ห้าวัตต์ถ้าเทียบกับหลอดฟลูออเรสเซนต์นี่ประมาณได้ได้ประมาณกี่วัตต์
ก็อยู่ที่ประมาณสิบเอ็ดวัตต์
สิบเอ็ดวัตต์สิบเอ็ดวัตต์ก็
อ่าอันนี้คือทางค่าค่าเหมือนค่าเขาวิศวะเขาเขาเทียบกันนะครับแต่แต่ผมลองดูแล้วลูกค้าบางคนบอกสิบสี่วัตต์ก็ก็ทำได้เพราะตัวนี้มันจะสว่างมาก
ค่า อ่าครับ ก็คือใกล้เคียงกับสิบสี่วัตต์นะครับ
ใช่
เทียบเอาง่ายๆ
อ่าฮะ
เหมือนกับหลอดสั้นน่ะยี่สิบวัตต์ก็ก็จะสูสีกับตัวนั้น
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
แล้วแต่แบรนด์ของ ของหลอดฟลูออเรสเซนต์ด้วย เพราะแต่ละแบรนด์ความสว่างไม่เท่ากัน
ค่าลักความสว่างไม่ไม่เท่ากันไม่สูงเท่ากัน
อ่าไม่เท่ากัน สิบสี่วัตต์เหมือนกันแต่ฟลูออเรสเซนต์มีมีหลายความสว่าง
โอ้โหอันนี้ลึกนะบางทีบางคนไม่รู้อะเจอโฆษณาเก่งๆหน่อยประเภทเออไอ้นี่คงดี
อ่าอันนี้ เออ
มาซื้อไปเหมือนที่ผมบอกอะสามเดือนพังไปแล้วไอ้ขึ้นหน้า พีเอช
ใช่
เนี่ย
ใช่
นะครับ
ต้องต้องดูด้วยครับตรงนี้
ก็ต้องบอกว่าหลายอย่างของเรามีเริ่มไล่ตั้งแต่หลอด แอล อี ดี กี่วัตต์จนไปถึงกี่วัตต์ครับ
ของเรามีตั้งแต่ตอนนี้นะฮะ มีหนึ่งวัตต์ถึง
ครับ
สามร้อย วัตต์
ไอ้หนึ่งวัตต์จะเอาไปใช้อะไรอ่ะ
หนึ่งวัตต์ก็เหมือนใช้กับสถานที่แบบต้องการแสงสว่างน้อยฮะ
สลัวสลัว
สลัวสลัว
เช่น
อ่าอย่างห้องน้ำโรงแรมรีสอร์ทอะไรแบบนี้ครับแล้วแต่
อ๋อ เออเออเออถ้าไม่ไม่ไม่ไกลนี่นึกนึกไม่ออกนะห้องน้ำเขาไม่ต้องการความสว่างมาก
ผับบาร์อะไรประมาณนี้
เอาแบบสลัวสลัวสักหน่อยดูได้อารมณ์โรแมนติกนิดๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับจนไปถึงสามร้อยและสามร้อยวัตต์นี่ใช้เกี่ยวกับพวกกลุ่มประเภทไหน
ใช่ครับ อ๋อ ก็กลุ่มอย่างอย่างเช่นนะครับอ่าสนามกว้างๆอ่า
อ่าบัตรที่จอดรถ
ที่จอดรถใหญ่ๆใช่ครับ
สนามสวนสาธารณะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับอย่างนั้นใช้เยอะ
ใช่ครับ
หลอดพวกนี้มีราคาแพงไหมคุณกสิน
อ่าตอนนี้ไม่แพงนะฮะ อย่างหลอดอาร์ซูเปอร์ไฟนี่อยู่ประมาณร้อยห้าสิบบาท
ครับ อ่ะอย่างเงี้ย เอาก็ถือว่าโอเคถูกอ่ะ
ก็ พอๆกับหลอด
ถ้าเทียบกับหลอดตะเกียบผมว่าเผลอๆจะถูกกว่าด้วยซ้ำนะใช่ไหมครับ
ก็พอๆกัน ใช่ราคาก็ไม่ได้แพงละสมัยนี้
และประโยชน์ที่ได้รับก็คือประหยัดกว่าหลอดตะเกียบ
ใช่ครับ
ถูกไหมครับ
อือฮึ
ประหยัดกว่าเยอะไหม
ประหยัดกว่าเยอะไหมก็ครึ่งหนึ่ง แต่สมัยนี้ผมว่าตะเกียบจะเลิกเขาจะเลิกผลิตละ
จะเริ่มผลิตแล้ว
ใช่ใช่เขาก็เริ่มเริ่มเริ่มทยอยทยอย เคลียร์ออเอาหมดละ
ก็คือเอาง่ายๆเหมือนยุคหนึ่งที่เราใครจะคิดว่าตู้เย็นเนี่ยพอมันมีเบอร์ห้าปุ๊บไอ้รุ่นเก่านี่ถูกโละไปหมดเลย
ใช่
ใช่ไหมครับ
เริ่มละ
มันก็เลยพัฒนามา
เดี๋ยวนี้ แอล อีดี น่าใช้มากครับมันเป็นหลอดที่
ครับ
ใครๆก็น่าจะใช้แล้วแต่ว่ามันยังยังหาซื้อกันไม่ได้ทั่วไปเท่าไหร่
ครับ ใช่คำถามตรงนี้แหละครับหลังจากที่บอกแพงไหมไม่แพงเรารู้อยู่แล้วถ้าแฟนเราสนใจแฟนรายการเนี่ยมันจะซื้อได้ที่ไหนหาซื้อได้ที่ไหนครับหลักๆเลย
เออ อ่าคือตอนนี้นะฮะ คือเราจำหน่ายที่อ่าอย่างอมรอิเล็กทรอนิกส์นี่ก็เราก็มี
เอ่อร้านอมรก็ถือว่ามันมีหลายสาขานะครับตามจังหวัดใหญ่
ร้านอมร อ่าอันนี้เราก็มีละ แล้วก็ ทางบริษัทเราเองก็ได้ที่ call center เราก็ได้นะฮะ
ๆอ่า อ่าครับเบอร์อะไรครับลองดูเลยครับ
อ่าเบอร์ศูนย์สองหกสองสองหกสองเจ็ดห้า
อ่าตามที่ขึ้นหน้าจอนะมีเว็บไซต์มีอะไรให้ดูไหมครับ
ครับผม อ่าทางทางบริษัทเรานี่ทำอีคอมเมิร์ซด้วยนะครับสามารถสั่งซื้อทางผ่านเว็บไซต์ได้เลย
ครับ ผ่านทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะโอ้โหไฮเทค
ใช่ครับคือ เว็บไซต์ก็คือ แอลอี
ครับ
ดี ออน โฮม ดอท คอม นี่เลย
ครับครับ
อ่าฮะ
ก็เอาง่ายๆสามารถไปสั่งซื้อได้ทางเว็บไซต์เหมือนกัน
ครับผม
ติดต่อเข้าไปได้ในในจุดต่างๆเหล่านี้นะครับที่ขึ้นหน้าจอ
ใช่ ถ้าไปในกรุงเทพก็สามารถส่ง ให้ Messenger ไปส่ง
อ่ะสมมุติเชียงใหม่สั่งซื้อแต่เป็นโครงการทำไงครับ
อ๋อ อย่างเชียงใหม่นี่เรามีขนส่งครับ ขนส่งก็ส่งขนส่งอย่างนิ่มซีเสงอย่างนี้ก็ได้
ครับ เอ่อให้ไปรับที่ที่ขนส่งได้เหมือนกันใช่ไหมครับมีจำนวนมีมีจำนวนอะไรเป็นข้อกำหนดไหมว่าจะส่งเท่านี้มันอะไรยังไงบ้าง
อ่าครับผมประมาณกล่องหนึ่ง อ๋อ ทางบริษัทไม่มีครับ ตอนนี้ก็คือหนึ่งชิ้นเราก็ส่งได้
รับส่งให้ตลอดนะครับ
ส่งได้ได้ครับ
ก็ง่ายๆแฟนรายการเราส่วนใหญ่เจ้าของโรงแรมรีสอร์ทกันเยอะคราวนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนถ้าต้องการหลอดที่ทำให้ประหยัดไฟนะครับตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่สามารถจะช่วยลดได้จริงๆนะครับและถ้าเกิดแฟนรายการเราสั่งเนี่ย มีอะไรเป็นพิเศษให้หรือเปล่า
อ๋อ
ไม่ใช่พิเศษนี่ไม่ได้ความหมายถูกแพงขึ้นนะ
<laughs>
มีอะไรที่เป็นส่วนลดมีอะไรให้ไหมถ้ามีแฟนรายการเราเราจะจะจัดการสั่งซื้อไปเนี่ยครับ
อ่าก็คือตอนนี้นะครับผม อ่าอย่างโปรโมชั่นพิเศษตอนนี้เราทำโปรโมชั่นอยู่แล้ว
ครับ
ราคานี่ถูกอยู่แล้วครับตอนตอนนี้มันมันไม่แพงนะฮะ
อ่า โอเคก็เป็นราคาตามที่เราได้แจ้งอยู่ตรงนี้นะครับ
อ่ามันก็ใช่ราคาตอนนี้เลยใช่ครับโปรโมชั่นเลย
ก็เอาง่ายๆเป็นช่วงราคาโปรโมชั่นก็ถ้าเกิดดูแล้วเป็นประโยชน์ในการที่จะลดค่าไฟนะครับก็สามารถติดต่อแล้วก็สั่งซื้อมาได้ตามที่เบอร์ขึ้นหน้าจอนี้นะครับสุดท้ายสั้นๆอยากให้ฝากสักสามสิบวินะครับคุณเกิดศิลป์ว่าเกี่ยวกับเรื่องหลอดไฟเราทำไมจำเป็นต้องใช้ครับ
อ่าจำเป็นต้องใช้นะครับผมหลอดไฟนี่ แสงสว่างเนี่ยเวลาเราอยู่นี่ยังไงก็ต้องจำเป็นต้องใช้ถูกแล้วเป็นใช่ต้องเปิดอยู่แล้วฮะมันเป็นชีวิตประจำวันอยู่แล้วฮะแล้วก็ข้อที่สองก็คือ
ต้องเปิดครับไม่งั้นมืดเดินหัวทิ่มอุบัติเหตุ ครับ
ทุกวันนี้นี่เราต้องช่วยรักษา ยังไงสิ่งแวดล้อมแล้วครับผมเราต้องมาสนใจเรื่องนี้แหละ
อ่า ครับ
นะฮะอย่างน้อยก็คือสิ่งแวดล้อม
พลังงานเราจะหมดไปเรื่อยๆนะครับถ้าเราไม่ประหยัดมันก็รุ่นลูกหลานๆจะเป็นเรื่องลำบาก
พลังงานหมดไปแล้ว อ่าฮะ อันที่สามก็คือตัวนี้เนี่ย แอล อี ดี นี่ก็ไม่มีรังสี ยู วี ด้วย
ครับ
ก็ทำให้เราอยู่ในบ้านนี่ก็รังสี ยู วี ก็ไม่มีแล้วต่อผิวนงผิวหนังอะไรเราอะไรประมาณนี้ครับผม
ครับ ก็คือเอาง่ายๆว่าจำเป็นต้องใช้
ครับผมเป็นเป็นอนาคตแล้วครับผมยังไงก็ต้องใช้ละหลอด
นะครับ
แอล อี ดี ผมว่าต้องมาแทนหลอดเดิม
นะครับคิดเร็วคิดช้าก็มีผลกับกระเป๋าสตางค์เรา
ๆครับผม
นะคิดช้ากระเป๋าเราก็จ่ายค่าไฟไปเรื่อยๆนะครับคิดเร็วเราก็ประหยัดเอาเงินไปใช้ในส่วนอื่นๆได้นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเกิดศิลป์เอี่ยมประดิษฐ์พันธ์มีโอกาสมีผลิตภัณฑ์อะไรดีๆเราจะเชิญเข้ามาใหม่นะครับ
ใช่ครับ ได้ครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
อืม โอเคครับสวัสดีครับ
ครับ ช่วงหน้าแน่นอนครับ เคล็ดลับความสำเร็จนะครับเราไปดูปัญหาหลายอย่างที่เกิดขึ้นในโครงการนะครับอาจจะเกิดจากความไม่เข้าใจไม่มีประสบการณ์ในการทำปัญหาตามมามากมายครับนะครับไปพบกันช่วงสุดท้ายครับ